ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ หัวข้อวันนี้รับเงินบำเหน็จชราภาพ 136,294 บาท 28 สตางค์นะครับ ได้ชัวร์มาบอกวิธีการคำนวณกับตัวอย่างในวันนี้นะครับ ว่าคำนวณอย่างไรนะครับ มีวิธีการคิดอย่างไร ไอ้นั่นมาแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราบอกหมดนะครับ ละเอียดแน่นอน เพราะนั้นดูให้จบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เงินที่ถูกหักไป 5% มันแบ่งไปทำอะไรได้บ้างนะครับ มันแบ่งไปทำอะไรบ้างนะครับ 3% หลักๆจะแบ่งไปในกรณีชราภาพนะครับ แล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะ 3% ตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆว่า 750 บาท สมมุตินะ 5% 750 บาทเนี่ย 450 บาทมันถูกแบ่งมาใช้ตัวนี้นั่นเอง เอาละ วิธีการรู้นะครับว่าคุณจะได้รับบำเหน็จนะครับ โดยประมาณนะยังไม่รวมผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ ใส่ข้อมูล username password ของเราไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไป การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33 นะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้ซึ่งจะบอกถึงนะครับจำนวนปีที่คุณชำระนะครับ ประกันสังคม ที่มันสมทบเข้ามานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่2เนี่ยจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองเท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ที่3เป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่4เป็นเงินสมทบของภาครัฐในกรณี เหตุการณ์โควิดหรือเหตุการณ์เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญที่ภาครัฐจะสนับสนุนให้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งปีเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในตารางนี้นั่นเองนะครับ ใครอยากให้คำนวณให้นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งยอดรวมทั้งหมดในแต่ละปีนี่แหละนะครับ ไล่ไปเลยปีนี้ปีนี้ปีนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ เงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ตัวนี้นะครับ เราสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ เราเข้าไปดูในหมวดของเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 คอลัมน์ คอลัมน์แรกจะเป็นจำนวนปีที่ชำระในแต่ละปีนะครับ คอลัมน์ที่ 2 จะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนในปีนั้นๆ ว่ารวมแล้วเนี่ยมีการส่งเงินสมทบนะครับที่สะสมในกองทุนเท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ที่ 3 จะเป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้าง คือหลักการของมาตรา 33 เนี่ยนะครับ เราหักเท่าไหร่นายจ้างก็หักเท่านั้นนะครับ สมทบเข้าไป แล้วก็ตารางที่ 4 จะเป็นจำนวนเงินสมทบของภาครัฐ อันนี้เป็น 00 นะ อันนี้ผมกรอกผิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นยอดรวมของ 3 ช่อง คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็เป็นรวมในคอลัมน์สุดท้ายนะ ตัวเนี้ยยังไม่ใช่เงินบำเหน็จสุทธินะครับ บำเหน็จเนี่ยมันต้องบวกผลตอบแทนด้วย เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปคำนวณผลตอบแทนกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่าบำเหน็จชราภาพเนี่ยนะครับประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนด้วยนะเพราะนั้นเมื่อเอาไปลงทุนเนี่ย มันจะมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับมาว่าคุณได้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะเนี่ยได้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่บาทกี่บาทถามว่าเอามาจากไหนนะครับตัวนี้เอามาจากข้อมูล การกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพปีพุทธศักราชต่างๆนะครับเนี่ยที่ประกันสังคมประกาศเอาไว้ว่า คำนวณจ่ายอัตราเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ เอามาเป็นตารางนี้นั่นเองใช้ตารางนี้อ้างอิงได้เลยนะข้อมูลจริง วิธีการคำนวณผลตอบแทนบำเหน็จชราภาพโดยละเอียดไล่ไปทีละโลเลยนะครับ โลที่1นะปี 2552นะครับเงินสมทบ 10,800 บาทสะสม 10,800 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนในปี 52 อยู่ที่ 4.05% นะครับตามตารางผลประโยชน์ตอบแทน 437 บาท 40 สตางค์ปี 53 นะครับเงินสมทบ เงินสะสม 21,000 เงินสมทบ 10,800 บาทสะสมนะครับ 21,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนตาม ปี 52 53 เนี่ย 4.25% นะครับผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้ 918 บาทนะครับในปีนี้ ปี 54 นะครับเงินสมทบ 10,800 บาท สะสมนะครับ 32,400 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทน 4.08% นะครับผลประโยชน์ตอบแทน 1,321 บาท 92 สตางค์ปี 55 เงินสมทบอยู่ที่ 9,600 บาทสะสม 42,000 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ 4.15% นะครับของปี 55 ผลประโยชน์แทนได้รับนะครับ 1,743 บาทนะครับรับไปเลย ปี 56 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทนะครับมาบวกกันเนี่ย 42,000 บวก 9,600 เท่ากับสะสม 51,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทนในปี 56 4.27% ผลประโยชน์แทน 2,203 บาท 32 สตางค์ปี 57 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 61,200 บาท อัตราผลประโยชน์แทน 3.66% ผลประโยชน์แทน 2,239 บาท 92 สตางค์ปี 58 เงินสมทบ 8,000 บาทสะสม 69,200 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.21% ผลประโยชน์แทน 2,221 บาท 32 สตางค์ ปี 59 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 78,800 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.65% ผลประโยชน์แทน 2,876 บาท 20 สตางค์ปี 60 นะครับเงินสมทบ 10,800 บาทสะสม 89,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.61% ผลประโยชน์แทน 3,234 บาท 56 สตางค์ ปี 61 นะครับ เงินสมทบ 1,800 บาท สะสม 1,400 บาท อัตราผลประโยชน์แทน 3.16% ผลประโยชน์แทน 3,172 บาท 64 สตางค์ ปี 62 นะครับ เงินสมทบ 1,800 บาท สะสม 111,200 บาท อัตราผลประโยชน์แทน 4.25% ผลประโยชน์แทน 4,726 บาท รวมผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดนะครับ 25,094 บาท 28 สตางค์ คราวนี้บำเหน็จนะครับ 111,200 บาทนะครับ ในคอลัมน์ที่ 5 นะ บวกผลประโยชน์แทน 25,094 บาท 28 สตางค์ เท่ากับรวมเงินที่จะได้รับนะครับ เป็นบำเหน็จรวมผลประโยชน์แล้ว 136,294 บาท 28 สตางค์ รับไปเลย
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ